โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแชร์เข้าไปในเฟซส่วนตัวก่อนนะครับ โอเค เอาล่ะ มาฮะ ก็ วันนี้มาดึกหน่อย จริงๆไม่ได้ตั้งใจนะ เพราะว่าปกติผมเนี่ยนอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งละ ยังไม่ได้นอนเลย เหตุผลมันมีอยู่ว่า คือผมเนี่ย ทำเปิดร้านบน Shopee นะครับ ขายสินค้าแบรนด์ Dr. Gel เนี่ยแหละ แล้วก็สินค้าของตัวเองด้วยนะ แล้วปรากฏว่ามันมีสินค้าชิ้นหนึ่งที่ผมทำขาย เริ่มขายดี <laughs> เริ่มขายดี ก็ถูก Copy นะฮะ แต่ว่า Copy แบบว่า เหมือนเป๊ะๆเลยอะ <laughs> ซึ่งจริงๆผมไม่มีปัญหากับการที่ใครจะมา Copy นะ เพราะว่าการ Copy คือการที่ ทำให้เขาเรียกว่าอะไร ให้รู้ว่า ของเราเนี่ย มันดีใช่ไหมจนถึงมีคนอยากได้ไป เอาไปใช้บ้าง หรือว่าเอาไปขายบ้างอะไรเงี้ย นะครับ แต่ประเด็นที่ผมกังวลคือ ลูกค้าจะเข้าใจผิดสิครับ เพราะว่า Copy เหมือนเด๊ะๆแต่ว่าลบทุกภาพที่มีหน้าผมออกเนี่ย อันเนี้ยโอเค เอาใหม่นะ Copy เหมือนเด๊ะๆก็ไม่ค่อยโอเคนะ <laughs> เอาจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดประมาณนึง แต่มันมีเหตุผลนะให้ผมเชื่อว่าผมโดน Copy แม้กระทั่งคลิปวิดีโอที่ผมสอนด้วยเอาสิ และไอ้อันเนี้ยแหละจะทำให้ ลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิด ว่าเป็น สินค้าของผม แล้วเดี๋ยวพอเขาใช้แล้วมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย ผมก็เดือดร้อน นะฮะ จึงต้องทำคลิปนี้ออกมา ทำไลฟ์นี้ออกมานะ ไม่งั้นนี่ป่านนี้หลับไปแล้วนะเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวกันนะฮะ เปิดที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็อยากจะฝากไว้กับพวกเราด้วยนะว่า ทำออนไลน์เนี่ย คือ ดูของคนอื่นได้ ได้รับแรงบันดาลใจได้ Copy ก็ยังได้นะแต่อย่าไป Copy ให้มันเหมือนเขาเลยอ่ะ คือมัน ขอย้อนกลับมาที่หน้าเรานะผมว่ามันอยู่ที่เจตนา ถ้าคุณเจตนาดีใช่ป่ะคุณก็ Copy and Development ดูแล้วได้รับแรงบันดาลใจทำให้มันดีกว่าที่เขาทำอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเจตนาไม่ดีตั้งใจจะหลอกลวงลูกค้าหรือว่า ผู้บริโภคเนี่ย ขอร้องอย่าทำเลยนะ โดยเฉพาะลูกศิษย์ของผมทุกคนเนี่ย คุณทำออนไลน์คุณต้อง จริงใจกับลูกค้านะครับ ห้ามหลอกเขานะขอร้องเลย นะครับนะกราบก็ได้นะเนี่ยขอร้องเลยปกติไม่ยกมือไหว้กล้องนะผมเนี่ยถ้าคุณไปสังเกตคลิปผมมาที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ค่อยยกมือไหว้กล้องนะ เรื่องนี้จำเป็นจริงๆเรื่องนี้สำคัญจริงๆนะครับการทำออนไลน์เราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ อ่ะไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวดราม่า เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูร้านผมในปัจจุบันนี้ก่อน อันนี้ร้านผม ก็จะมีคลิปวิดีโอ มีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นรูปภาพที่ผมทำ screenshot ไว้แต่ว่ารูปพวกนี้ไม่ได้เอาหน้าตัวเองใส่เข้าไป นะฮะนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ร้านผม สังเกตสัญลักษณ์นะตรงนี้มีเครื่องหมายถูกนะฮะ แล้วก็สภาพเป็นอย่างนี้เดี๋ยวซูมให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมเริ่มต้นจากหลักการที่เราเรียนกันไปอ่ะใช่ป่ะว่าเราจะขายสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ย เราต้องหาเขาให้เจอก่อนว่าเขามีปัญหาอะไร นะครับเนี่ยผมก็เริ่มต้นด้วยเพจเลยแล้วก็สินค้าเราตอบปัญหาอะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ตามไปประมาณนี้แล้วคุณพวกเราสังเกตดูนะ ผมได้5ดาวเต็ม เหตุผลที่ผมได้5ดาวเต็มเนี่ย ไม่ได้มีลูกค้าน้อยนะ60กว่าคนนะครับ เพราะว่าผมจริงใจกับลูกค้าคือผมคุยกับทุกคนนะผมตอบแชททุกคนคุยทุกคน แก้ปัญหาให้ลูกค้าทุกคนนะฮะ คือบางทีเนี่ยผมเองก็ไม่รู้ในบางอย่างเนี่ยผมก็เรียนรู้ไปกับลูกค้าเสร็จแล้วผมก็ทำคลิปออกมาเพื่อที่อธิบายเพื่อที่สอนนะครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูคลิปของผมนะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่นี่ คลิปที่ผมทำเนี่ย เนี่ย ผมทำคลิปออกมาทั้งหมด5คลิป แล้วก็มี read me ให้เวลาที่เขาได้ไปแล้วเขาก็เข้าไปดูได้เข้าไปเรียนรู้ได้นะฮะนี่คือสิ่งที่ผมทำมา ย้อนกลับไปดูนะ เนี่ยผมตอบทุกคนนะฮะแล้วผมคุยกับเขาทุกคนเนี่ยทุกคนชื่นชอบผมหมดให้5ดาวตลอดนะเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือความตั้งใจในการทำงานในการทำออนไลน์ของผม เอาล่ะเนี่ยเพราะนั้นการทำออนไลน์เราต้องจริงใจกับลูกค้านะเนี่ย ตอบไป60กว่าคนเนี่ยสภาพเนี้ยนะฮะ เสร็จแล้วครับ วันนี้ผมเพิ่งพบเจอว่า โดนก๊อปซะแล้วว่ะของเรานี่คือร้านที่ก๊อปปี้เราไป <laughs> ขายเลยเห็นป่ะ ขายถูกกว่าเราด้วย ขายเลย นะฮะ แล้วก็เนี่ยคือแบบลอกเลยอ่ะ <laughs> คุณคลิกขวา Save As อ่ะ <laughs> แล้วคุณไม่ปรับปรุงอะไรเลยอ่ะลอกแม้กระทั่งไฟล์วิดีโอแล้วก็ไฟล์อะไรของผมข้างในอ่ะ นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวเราผ่านชื่อร้านไปเร็วๆนะเราไม่ได้คือคลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปประจานใครนะครับแต่ว่าตั้งใจที่จะบอกสมาชิกพวกเราเนี่ยว่าเวลาทำออนไลน์ <laughs> เราอย่าไปก๊อปปี้เขาอย่างนี้มันน่าเกลียดมากเลย คือก๊อปปี้ได้แต่ว่าอย่า เขาเรียกว่าอะไรเจตนาต้องอย่าทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาเข้าใจผิดนะครับ นะ โอเค แล้วก็เข้าไปดูต่อนี่เห็นไหมข้างในเหมือนกันเดะ ข้างในเหมือนกันเดะเลย หลอกกันมาเป๊ะๆเลย <laughs> แม้แต่เวลาส่งอะไรก็ลอกมาเนาะแต่ว่าสินค้านี้ยังไม่มีคะแนนนะครับเพราะว่าเขายังขายไม่ได้คือเขาอาจจะเพิ่งก๊อปแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มต้นขาย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมมีเหตุให้เชื่อว่า มาดูชื่อหน่อยก็ได้อะ ชื่อนี้ Worldwide Clicks มี S อยู่ข้างหลังนะครับผมมีเหตุให้เชื่อว่าผมถูกก๊อปแม้กระทั่งคลิปวิดีโอนะเพราะว่าคนนี้เขาเคย เป็นลูกค้าผมมาก่อนนี่ ผมขอปิดข้อมูลอื่นนะครับนี่ Worldwide Books <laughs> ชื่อคล้ายกันมากเลยนะชื่อเหมือนกันเลย เขาซื้อสินค้าเราไปเป็นลูกค้าผมมาก่อน นะฮะเพราะนั้นเขาก็จะได้ ทั้งหมดนี้ไป นะครับ5คลิปเนี่ยซึ่ง5คลิปเนี้ยก็จะมีหน้าผมสอนอธิบายเนี่ยซึ่งสิ่งเนี้ย ผมยอมไม่ได้ เพราะว่าผมเนี่ยรักลูกค้าของผมถ้าเกิดเขาดูสิ่งเหล่านี้ไปเขาก็จะเข้าใจผิดใช่ไหม ว่าอันเนี้ยเป็น สินค้าผมเป็นคลิปของผมอย่างเงี้ยแล้วพอมันเกิดปัญหาขึ้นมาผมช่วยเขาไม่ได้เลย เนี่ย เสียใจจริงๆเลยโดนอย่างนี้นะ อยู่ที่เจตนานะหลักๆเนี่ยอยู่ที่เจตนา อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ทำคลิปมาแจ้ง ประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมแก้เกมนะโดยการที่ผมอัปเดตเวอร์ชันและคำอธิบายผมก็เปลี่ยนไปนะครับ นี่ ผมมี pain เพิ่มขึ้น จากการที่ผมคุยกับลูกค้า ว่าลูกค้าหลายคนน่ะเขาเคยซื้อไอ้อย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นโดเมนมหาวิทยาลัย คือของฟรีนะครับ อย่างของที่ผมใช้เป็นโดเมนธุรกิจนะคือผมจ่ายรายเดือนให้ Google ทุกเดือน และจ่ายซื้อโดเมนรายปีทุกปีนะครับและสิ่งนี้จะอยู่ตลอดไป จนกว่าผมจะตายอ่ะ <laughs> ดูหน้าผมไว้เนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะ ก็คงอีกหลายสิบปีกว่าจะตายนะฮะแล้วก็ธุรกิจออนไลน์ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็เป็นสมาชิกของ ดร.เจลเนาะแล้วก็มีเครือข่ายตอนนี้10กว่าคนละ ในอนาคตก็คิดว่าคงมีเป็นหลักร้อยหลักพันนะครับยังไงเนี่ยก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะเนี่ยผมก็แก้เกมในการบอกงี้ระวังของเลียนแบบนะฮะ ทีนี้เนี่ย อีกอันนึงที่ผมจะแก้คือนอกจากที่ เราเพิ่มรายละเอียดพวกนี้แล้วเนี่ยผมเปลี่ยนการให้คลิปวิดีโอเป็น YouTube ละ ผมไม่เอาละ ไม่ให้คลิปเข้าไป ในตัวไดรฟ์ละ ผมให้ลูกค้าไปดูจาก YouTube เลยเพราะว่าถ้าดูจาก YouTube คือมั่นใจเลยว่าคลิปเราแง่แง่เพราะว่ามัน channel เราคือดูคลิปอื่นมันก็จะเจอแต่หน้าผมทั้งนั้นเลยอ่ะอันเนี้ยปลอดภัยชัวร์ นะครับจะไม่ถูกคนแอบอ้างแน่นอนเนาะ เดี๋ยวให้ไป ขอเปลี่ยนตรงนี้นะไปดูจาก YouTube นะ แล้วก็ พวกนี้คือแก้หมดเลยนะ และสิ่งที่ผมจะทำอีกอันนึงคือผมจะขึ้นราคาเลยนะฮะในวันนี้ คือนี้อันนี้คือความตั้งใจเดิมนะ ผมตั้งใจจะขายสิ่งนี้ในราคา359 บาท มาตั้งแต่แรก นะครับ แต่ว่าผมเริ่มต้นที่ราคา แรกน่าจะเป็น99 บาทแล้วผมทยอยขึ้นราคามาเรื่อยๆ จนตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ย ราคาปัจจุบันจะอยู่ที่139นะครับ ในขณะที่เจ้าอื่นเขาขายกันประมาณ 200-300 นะ เพราะนั้นพอเกิดเหตุอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะกระโดดเลยนะผมจะขึ้นราคา เป็น เท่านี้เลย เท่าไหร่อะ239เลย นะครับ จะได้รู้กันไปเลยว่ามีความแตกต่างระหว่างของจริงกับของปลอม นะ ประมาณนั้น แต่ยังไงต้องบอกทุกคนนะว่า คลิปต่างๆที่ทำเนี่ยจะทำต่อไปนะครับแล้วก็ไอสิ่งนี้มันยังใหม่มากเลยมันยังมี หลายๆอย่างที่เรายังไม่รู้ต้องศึกษากันต่อไปนะฮะเพราะนั้น ถ้าท่านใช้บริการแล้วพบว่ามันมีบางอย่างทำได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าผมรู้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทำคลิปให้นะครับอันไหนที่ ผมไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ ไปศึกษามาเพิ่มนะเพราะว่าออนไลน์มันเปลี่ยนอยู่ตลอดนะ อันนี้ร้านผม <laughs> ลืมให้ดูนะชื่อนี้นะดร.เจล FC นะครับ ที่ร้านเนี่ย ขายสินค้าของดร.เจลเป็นหลักนะครับ นะสินค้าดร.เจลก็จะมี อาหารเสริมเนาะแล้วก็จะมี เครื่องสำอาง ต่างๆนะครับก็เดี๋ยวจะมีทยอยมาเรื่อยๆมีหนังสือดร.เจลเนี่ยก็น่าดูมากน่าอ่าน แล้วก็มีไอ้ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นมาเป็นสินค้าผมเอง อะไรประมาณนี้ นะ ก็ แจ้งทุกท่านไว้ <laughs> ประมาณนี้นะ สำหรับ ลูกค้าที่ ซื้อกันไปแล้วก็บริการเหมือนเดิมนะครับมีคำถามคุยได้ถามได้เดี๋ยวอะไรที่ ต้องทำคลิปเพิ่มก็จะทำให้อยู่เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าขอเปลี่ยนช่องทาง ไปเป็น YouTube แทนนะ แล้วก็สำหรับลูกค้าใหม่ที่ท่านอาจจะซื้อผิดที่เนาะไปซื้อของ คนที่ลอกไปเหมือนเป๊ะๆนะผมไม่สาปแช่งอะไรท่านเลยนะครับเพียงแต่ว่าผมอาจจะให้บริการท่านไม่ได้เพราะว่าผมเข้าถึงข้อมูลพวกนั้นไม่ได้ผมไม่ทราบว่ามาจากโดเมนอะไร นะซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็เจอหลายคนมีปัญหาเพราะว่าใช้โดเมนมหาวิทยาลัย แล้วพวกเนี้ยพอเรียนจบแล้วเขาก็ยึดคืนไง <laughs> ยึดคืน ข้อมูลคุณก็หายหมดเลยอะไรเงี้ยนะคุยกับผมมาหลายสิบคนละที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ประมาณนั้นเนาะสุดท้ายก็ฝากพวกเรานะฝาก ลูกศิษย์ที่เรียนทำออนไลน์กับผมนะครับว่าทำออนไลน์ขอให้ จริงใจกับลูกค้า นะครับ ดูของคนอื่นได้ ได้รับแรงบันดาลใจได้ แต่ดูแล้วขอให้ทำให้ดีกว่าเขา นะฮะและ keyword ที่สำคัญที่สุดคือจริงใจกับลูกค้า อย่าหลอกลวงลูกค้า นะ คิดเสมอว่าการที่เราเปิดร้านออนไลน์เนี่ยมันคือร้านของเราในสาขาที่2สาขาที่3คุณดูแลร้านสาขาหลักของคุณยังไง ร้านออนไลน์ก็ต้องดูแลอย่างนั้นนะครับ นะ งั้นเสียชื่อเนาะ แล้วก็ ทำให้วงการออนไลน์เนี่ยปั่นป่วนกันไปหมดเลยเพราะว่ามันมีคนที่แบบ ตีหัวเข้าบ้านอะ หลอกลวงเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย ผมขอให้พวกเราเนี่ย ทุกคนเลยนะครับ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารดีๆอร่อยๆตั้งใจทำเนี่ย ขยับขยายมาขายออนไลน์นะครับ นะ ขายออนไลน์กันเพื่อที่เปิดโอกาสให้กับลูกค้าเนี่ยที่เขา อยู่บนโลกออนไลน์ได้กินได้ใช้ของดีๆ คือ ผมมีเพื่อนๆในกลุ่ม Kili Market ที่ ปลูกพืชเองทำอาหารเองแบบ homemade อะไรอย่างเงี้ยของดีๆทั้งนั้น ตอนนี้ก็พยายามที่จะช่วยเหลือกันทุกคนว่าขยับมาทำออนไลน์ขยับมาทำออนไลน์นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ของผมที่เรียนกับผมมาเนี่ยถ้าท่านอยากได้อยากรู้เรื่องอะไร ที่ผมสอนได้น่ะ บอกมาได้เลยทุกช่องทางจะบอกทาง LINE แอด Facebook หรือว่าทางไหนก็ได้เอาให้ติดต่อคุยกันได้เนี่ยโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ ผมพาคุณทำเองผมพาท่านทำ นะ แล้วเรื่องไหนผมไม่รู้แล้วผมดูว่ามันน่าสนใจผมจะไปเรียนรู้มาให้ นะครับ โอเคไหมงั้นวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องปิดด้วยหน้านี้หน้าปก อ้าวนี่ปกเก่า <laughs> เดี๋ยวนะ อ้าวมั่วไปหมดละ ไม่เป็นไรปิดด้วยปกนี้แล้วครับไปแล้วครับ